เมื่อเห็นจิตใจแล้ว เราก็ต้องดู ดูจิตใจของพวกเรานั้น มันจะวิ่งออกไปที่ไหน เราควรที่จะกำหนดไม่ให้ออกจากร่างกายของเรา คือในสถานที่ใดที่หนึ่ง ให้อยู่ที่นั่นเอง หากจิตของเราอยู่ในสถานที่เราตั้งเอาไว้ ตั้งไว้จุดใดจุดหนึ่งแล้ว เราก็จะมองเข้าไปดูจิตใจของเราได้ ว่ามันอยู่จริงๆไหม หรือมันออกไปภายนอกอยู่ มันตั้งอยู่ในสถานที่เราให้มันคิดอยู่นั่นไหม เราควรที่จะเข้าใจด้วยตนเอง เป็นผู้ดู ผู้ดูผู้คอยดูแลอยู่ สอดส่องมองดูอยู่ มันก็จะรู้ได้ รู้จิตใจได้ว่า จิตใจมันอยู่ ถ้าไม่อยู่มันก็รู้ อยู่มันก็รู้เข้าใจ ถ้ามันอยู่แล้วมันสงบอย่างไร มันมีความสุขอย่างใดบ้าง หรือมันเบาๆสบาย มันนิ่งสงบอยู่ มันก็น่าที่เราจะรู้ได้ คนอื่นไม่รู้กับเรา เราย่อมรู้ด้วยตนเองได้ ว่าจิตใจของเราสงบอยู่กับอารมณ์อย่างไร และมีความสุขอย่างไร ก็เป็นหน้าที่ของตนจะรู้ได้ ไม่มีคนอื่นจะรู้อีกเหมือนกัน เหตุฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ว่า วิญญูชนรู้ด้วยเฉพาะตนเอง เหมือนเราหนาว เรารู้ว่ามันหนาว เราก็รู้ด้วยตนเองว่ามันหนาวอย่างไร มันร้อน เราก็รู้ว่ามันร้อนอย่างไร มันหิว มันกระหาย มันมีความทุกข์ มันก็รู้ด้วยตนเองทั้งนั้น ถ้าจิตของเรามีความสุข มันก็ย่อมรู้เหมือนกันทั้งนั้น มันโดยเฉพาะของตนเอง เมื่อจิตของเรานิ่งเฉยๆ มันก็ย่อมรู้ว่าจิตของเราอยู่เฉยๆ มันก็รู้ด้วยเฉพาะตนเอง มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้ด้วยตนเองนั้น เราก็พากันอาศัยซึ่งสติปัญญาเท่านั้น จะสามารถดูจิตใจของเราได้ ให้เข้าถึงเป้าหมายที่เราต้องการว่าดูจิตใจ ถ้าหากเรายังไม่รู้จักการดูจิตใจของตนเองแล้ว มันก็ไม่เข้าใจว่า จิตของเรามันคิดอยู่กับอะไร แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ไม่ต้องมีความวุ่นวายอะไร ทำให้จิตใจของเรานั้น มันยังคุมไม่อยู่ตามความมุ่งหมายของพวกเรา เราไปอยู่ที่ไหน เราก็คุมยังไม่ได้ ก็ไม่ต้องวุ่นวาย ค่อยๆใส่ความภาคเพียรพยายามอยู่นั่นแหละ เราจะตั้งจิตของเราไว้ที่ไหน เราเอาไว้ที่ไหน แล้วแต่ความสะดวก หรือความสบาย เพราะกรรมฐานทั้งหลายนั้น เราจะเรียกใช้ได้ ใครจะใช้อะไร แต่หากเราใช้ ถ้าหากใช้มรณานุสติกรรมฐานนี้ มันเป็นหน้าที่ของจิตใจของบุคคล จิตใจฟุ้งซ่าน รำคาญไม่หยุดไม่อยู่ไปตลอดนั้น เป็นหน้าที่จะระลึกถึงมรณานุสติกรรมฐานนั้น ระลึกถึงความตาย ถ้าคิดว่ามันจะไปที่ไหน มันก็ต้องเท่าเดิม ไอ้ประเทศใดเมืองใดมันก็ตายได้เท่าเดิม ไม่มีปัญหาอะไร สังขารร่างกายอันนี้ ถ้าคิดอย่างนี้แล้ว จิตมันก็หยุดอยู่ได้ ว่า อยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกันหมดในโลกนี้ นี่มันคิดไปทำไม อันนี้มันก็สามารถที่จะจับจิตใจของเราได้ เอาไว้กับข้อธรรมกรรมฐาน ก่อนที่เราจะจับได้ มันจะหยุดนิ่งเสียก่อน ถ้าเรารู้ ถ้ามันหยุดนิ่งแล้ว ก็เอามาไว้กับข้อธรรมกรรมฐาน ข้อธรรมกรรมฐาน เราจะเอาลมหายใจเข้าออก หรือจะเอาอะไร การเราระลึกถึงมรณานุสตินี้ มันไม่มีที่จะเอาตั้งไว้ที่ไหน ระลึกถึงแต่ว่ามันจะตายเท่านั้น เหตุฉะนั้นพระพุทธองค์จึงให้เอาอานาปานสติกรรมฐาน มีลมมันเข้ามันออก จะได้ดูลม เพื่อจะให้จิตของเรามาดูลม มาคิดอยู่กับลม รู้สึกว่าลมเข้าลมออกให้รู้ เพื่อจะให้จิตของเราอยู่กับลมนั่นเอง เพราะที่อื่นมันก็หายาก ที่เราเอามาตั้งไว้ เราจึงได้เอาลม ลมเพราะเป็นของที่เคลื่อนไหวไปมาอยู่ จึงอยากให้รู้ด้วย เป็นผู้มีสติปัญญาว่า รู้อยู่ คำว่ารู้ลมน่ะ จะเปรียบเทียบเหมือนกับจิตของเรารู้ก็ว่าได้ แต่มันหายใจ หายใจออก มันรู้ ถ้ามันรู้เมื่อไหร่ จิตใจมันก็อยู่ที่นั่นแหละ ไม่ไปที่ไหน ถ้ามันเผลอสติ มันไปคิดเรื่องอื่น มันก็ทิ้งลมไป เหตุฉะนั้น เราควรจะหายใจให้สบายสบาย อย่าไปบังคับ การฝึกฝนอบรมจิตใจ อย่าไปบังคับ อยากให้มันอยู่เร็วๆ เดี๋ยวมันจะอึดอัด เดี๋ยวมันจะปวดศีรษะเกิดขึ้น เวียนหัวเกิดขึ้น บางบุคคลยังไม่เข้าใจในการประพฤติปฏิบัติ อารมณ์หายใจเข้าออก ก็จะบังคับจิตเลยทีเดียว บังคับลมด้วย ให้มันผ่อนลงไปด้วย เร็วๆด้วย เพื่ออยากให้จิตมันสงบเร็วๆ อย่างนี้มันก็เป็นอันตราย นี่ว่ามันจะปวดศีรษะ มันจะเกิดความวุ่นวาย จิตก็ยิ่งฟุ้งซ่านไป ไม่อยู่นั่นเอง เหตุฉะนั้นเราต้องคอยทำ ค่อยเป็นค่อยไป คอยฝึกฝนอบรมจิตใจของคน เป็นผู้มีสติปัญญาติดตามรู้ตามเห็นอยู่ตลอด เพื่ออยากให้มันอยู่นิ่งบ้าง ถ้าจิตของเรานิ่งอยู่ตามความหวัง ความปรารถนาของพวกเรา นั่นแหละ จึงจะเป็นหน้าที่ของเรา จะได้ฝึกจิตใจได้ว่า อยู่ใต้อำนาจความควบคุมของสติปัญญาแล้ว จะไปคิดที่ไหน ไม่ให้ไป ให้อยู่ที่เดิม ไม่ต้องคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ไม่ต้องคิดไป ให้อยู่ที่นี่ ให้คิดอยู่ที่นี่ ให้สงบอยู่ที่นี่ ถ้าเราทำได้เสียก่อน จึงจะสามารถว่าตนเองนี้ มีการคุ้มครองดูแลควบคุมจิตใจ ให้อยู่ใต้อำนาจ จะให้คิดอะไรจึงคิด ไม่ให้คิดก็ไม่ต้องคิด ข้อนี้แหละ เป็นเรื่องที่สำคัญ การฝึกฝนอบรมจิตใจของพวกเรา แต่พวกเราท่านทั้งหลาย ก็ไม่ต้องคิดวุ่นวายอะไร การที่บุคคลสร้างคุณงามความดี การฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองนี้ เราไม่ควรเลือกนอกพรรษา ในพรรษา ไม่เลือกการเลือกเวลาค่ำคืนดึกดื่น กลางวันก็ดี เราสามารถพากันทำได้ ไม่มีปัญหาอะไร บุคคลที่มีความเชื่อมั่นในการปฏิบัติแล้ว ก็ต้องไม่เลือกการ ไม่เลือก เพราะธรรมะเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลด้วยเวลา ถ้าบุคคลใดสามารถฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองได้ เวลาไหน เราก็เห็นจิตใจของเราสงบ เห็นความสุขเกิดขึ้นมาเมื่อนั้น เรียกว่ามันไม่มีกาลมีเวลา เหตุฉะนั้น การทำความเพียรของพวกเราทั้งหลายก็เหมือนกัน นั่งเจริญเมตตาภาวนาของพวกเรา ก็ไม่ต้องเลือกกาลเลือกเวลา ในทุกสมัยปัจจุบันนี้ หรือทุกวันนี้ เราจะเอาเวลาไหน ตอนเช้าหรือตอนเที่ยง ตอนบ่าย ค่ำคืนก็ดี เรามีหน้าที่จะทำได้ทั้งนั้น ไม่มีใครจะบังคับเรา ไม่มีใครจะมาฝึกฝนควบคุมเราตลอด เราควรที่จะควบคุมตัวเอง ฝึกฝนอบรมตนเอง เพราะจุดมุ่งหมายของตนเอง อยากฝึกฝนอบรมตนเองให้ดี ให้มีจิตสงบ จิตใจหนักแน่นมั่นคง จิตใจไม่วอกแวก ไม่งอนแง่นคลอนแคลน ก็อยากให้จิตใจมันสงบ ครั้นจิตใจของเราสงบ เราก็จะได้พบกับความสุข ในการประพฤติปฏิบัติของเรา ด้านฝึกหัดจิตใจ เราจึงจะเห็นชัดว่า จิตใจสงบนี่มีความสุข แต่เมื่อเราทำจิตใจของเรายังไม่สงบ เราก็ยังไม่เห็นความสุขนั้น ว่ามันสุขอย่างไร เพราะเรายังไม่ได้รับรส จิตใจของเรายังไม่สงบเป็นสมาธิ ให้เห็นความสุขเกิดขึ้นอยู่ในความสงบ